<laughs> นะฮะ วันนี้ อ่ะโอเคครับตอนนี้นะฮะเวลาหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราจะลั้นนะครับเราจะมอบอีกเพลงนึงให้กับทุกคนนะฮะ เอาไหมครับ หรือว่าจะกลับกันแล้ว อะไรนะ ยันเช้าเลยเหรอครับ โอ้โหตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ยฮะ งั้นคนที่อยู่ที่นี่นะฮะต้องร้องคนละเพลงนะครับยันเช้าฮะ <laughs> โอ้ยขอบคุณครับ บิ๊กใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับมาลัยนะครับแล้วก็รางวัล ทุกท่านที่ให้มาเลยนะครับผมน่ารักมากวันนี้นะครับ วันนี้ที่นนทบุรีก็อบอุ่นเหมือนกัน นะครับมากๆเลย นะครับผมวันนี้ คนนนท์ใจดีค่ะไหนใครอยู่นนท์บ้างครับผมขอดูมือหน่อยได้ไหมครับใครอยู่แถวนี้เลย อ่าอันนี้คนพื้นที่นี้ ตอนนี้อยู่นนท์บ้านเกิดสิครับคุณแม่ บ้านเกิดบ้านบ้านแม่อยู่นี่เหรอฮะ ครั้งที่แล้วผมถามแม่ที่สุพรรณแม่ก็บอกอยู่สุพรรณนะ อยู่ทุกที่ที่มีผม รักข้ามคลองเลยครับโอ้ยคุณแม่ต้องไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะเดี๋ยวผมร้องให้ เดี๋ยวว่าให้ไปด้วยคุณแม่สะพานมีครับ <laughs> เอาเลยเอาเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณปีกแม่นันลำปางนะคะมอบปีกให้ลูกชายวันนี้นะคะแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณกำลังใจของแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ ที่มา support ลูกนะคะ
พี่ฮะ
มาลัยรวมนะคะบ้านรักน้องลีโอ แล้วก็มาลัยแยกทุกๆพวงเลยนะคะแม่
ให้พี่ร้องเหรอ
ขอบคุณทุกการ support นะคะที่มอบให้ลูกชายในวันนี้นะคะ
ถามจริงใช่ไหมให้พี่ร้องกี่เพลงนะ เก้าสิบเพลงใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมร้องไปกี่เพลงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้าแล้ว ฮะแปดสิบเก้าแล้วโอเคนะเมื่อกี้พี่ร้องแปดสิบเก้าแล้วเดี๋ยวพี่ร้องเพลงที่เก้าสิบนะ โอเคไหม อ่ะสุดยอดไป เพลงที่เก้าสิบครับทุกคน ขอบคุณครับคุณแม่ อ่ะ
ขอบคุณพลังรักมาลัยรวมบ้านรักน้องลีโอนะคะแม่ที่ส่งพลังรักให้ลูกชายในวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ เพลงนี้ครับคุ้นเคยกันแน่นอนฮะ ขอดูลีลาคนที่ยืนอยู่หน่อยได้ป้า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  ดูพี่แดนเซอร์ผมตัวอย่างก่อนป้าป้าป้านี่ต้องอย่างนี้ ทำตามได้ไหม ขออีกรอบอีกรอบนี่ป้าป้าป้าโอ้โห ไปแอบมาตอนไหนเนี่ย สุดยอดมากป้าป้าป้า เดี๋ยวตอนโซโล่เพลงผมขอดูหน่อยนะครับ เชื่อ พอทราบอายุฟันตาน้องเอ๋ยมีมานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังเต่งยังตึงตึงตังแล้วน้องเอ๋ยข้าวจังข้าวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าบ่อยยังมองตาแป้ว โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่ดิ ห้าสิบยังแจ๋วหกสิบด้วยแจ๋วเจ๊จนนาจีบยี่สิบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนยี่สิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบอ่ะสามสิบดูสิยังสวยหกสิบเหรอหกสิบยังแจ๋วอยู่หรือเปล่าปับป้าให้ดูได้ไหมเหมือนพี่เขาเลยมา ป้าป้าป้าโอ้โห เด้งอยู่กับที่นะแม่อย่าไปข้างหน้านะน้ำอยู่นะฮะ อ่ะยังไง ป้าป้าป้า ได้ครับ ขอบคุณครับ เชื่อ เต้นแล้ว เต้นแล้ว โทษใครจะเชื่อ บุญเหลืออายุมากแล้ว อาสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบเอาโยกแล้วตัวเล็กโอ้แม่มาเปล่าเนื้อตันละต้องเอ่ยมามันเอามาตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้วสองหยิบอาสามสิบดูสิยังสวยสี่สิบมีไหมสี่สิบดูสิยังสวยขอดูมือห้าสิบหน่อยห้าสิบดูสิยังสวยหกสิบดูสิยังสวยเจ็ดสิบแล้วมีไหมเจ็ดสิบดูสิยังสวย แปดสิบมีถึงไหมที่นี่โอ้คุณแม่ เก้าสิบถึงไหมฮะไม่ถึงมีเก้าสิบไหม คุณแม่เก้าสิบจริงใช่ไหมแข็งแรงอยู่เลยอะนะครับ คุณแม่เก้าสิบใช่ไหมป้าไปผมดูหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห น่ารักมาก อ่ะสุดท้ายแล้วมาป้าป้าป้า เอาป้าป้าป้า ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือทุกท่านนะครับแล้วก็กำลังใจทุกคนนะครับรางวัลที่มอบให้กับน้องลีโอทุกชิ้นนะครับวันนี้ enjoy มากๆครับวันนี้น้องลีโอก็มีความสุขเช่นกันครับ วันนี้เรามามอบพลังบวกให้แก่กันและกันนะครับผม สนุกกันไหมครับ ถ้าสนุกขอเสียงดังๆให้ชื่นใจอีกสักรอบได้ไหมครับผม ปลื้มอกปลื้มใจ นะครับวันนี้น้องลีโอต้องขอขอบคุณมากๆนะครับทางเจ้าภาพสถานที่แล้วก็แฟนคลับทุกท่านครับที่ตามน้องลีโอแล้วก็ในพื้นที่นะครับชาวนนทบุรีทุกคนนะครับวันนี้ น้องลีโอแสดงผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้มีความสุขมากถ้าเรามีโอกาสนะครับผมอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเจอกันเดี๋ยวเรามามีความสุขร่วมมีความสุขร่วมจอยร่วมแจงด้วยกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้น้องลีโอครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปเซลฟี่ไว้เป็นที่ระลึกหน่อยได้ไหมครับใครมีป้ายไฟใครมีแฟลชใครมีอะไรใครคิดว่าตัวเองหล่อตัวเองสวยมาได้เลยครับ
ส่งเสียงได้ให้น้องลีโอไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัยค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพกับน้องกันนะคะแม่แม่จ๋า เอฟ ซี ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรามารวมตัวกันตรงกลางเลยนะคะขยับมานิดนึงเชิญเลยค่ะ
รบกวนนะครับขอความร่วมมือแม่ๆทุกท่านนะครับผมขยับเข้ามาใกล้ๆตรงกลางเลยนะครับ
อุ้ยอยากจะให้
เราจะเก็บภาพบรรยากาศความประทับใจด้วยกันรบกวนป้ายใหญ่ไว้ข้างหลังได้ไหมครับขยับเนี่ยเนี่ยป้ายฝั่งนี้ครับรบกวนขยับมาตรงกลางได้ไหมครับ
ป้าย อ่า ป้ายขอป้ายใหญ่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ป้ายลีโอป้ายใหญ่อะครับ
ยก อ่า ยกได้ไหมเอ่ยเคลื่อนย้ายได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับมา
สวยมากนะคะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะเหลือฝั่งฝั่งฝั่งขวามือของเวทีทางด้านนี้ขยับมาด้านนี้นิดนึงค่ะ สวยงาม
ขยับมาตรงกลางอีกนิดนึงครับคุณแม่ครับ
ขยับมาอ่ะ
รบกวนขยับมาตรงกลางนิดนึงนะครับ
ตรงเก้าอี้นั่งได้หมดเลยนะคะ จะได้เป็นภาพประทับใจในปีนี้นะคะที่เราได้ เจอกับน้องลีโอด้วยนะคะแล้วก็เจอกับ เอฟ ซี ของน้องลีโอด้วยค่ะ
คุณแม่ครับรบกวนขยับมาทางด้านซ้ายมือนิดนึงนะครับมันโล่งอยู่ครับผม
อ่ะตอนนี้รอตัว อี แป๊บหนึ่งนะคะตัว อี กำลังเดินทาง <laughs> สวยมาก แม่เห็นแม่ทุกคนเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตลงค่ะของทาง วัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรีเราจะมีการลงภาพสวยๆตรงนี้ด้วยนะคะจะได้เห็นหน้าทุกท่านเลยค่ะ
มองกล้องตรงกลางนะครับ ยิ้มหวานๆนะครับหนึ่งสองสาม
ยิ้มอ่ะ
อ่ะเฮ้เฮ้ยกมือสูงสูงหนึ่งสองสามเย้
หนึ่งสองสาม
อ่ะ mini heart mini heart อีกรูป
สวยมาก
หนึ่งสองสาม
น่ารัก ขออีกรอบหนึ่งอ่ะวิดีโอวิดีโอมีวิดีโอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคำว่าลีโอพร้อมกันโอเคไหมคะ อ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ลีโอ
สุดยอดขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณครับวันนี้โอ้โห
ขอบคุณครับ
น้องลีโอมอบความสุขให้กับทุกท่านภายในงานได้อย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับ
ค่ะ อ่า